คู่บุญคู่บารมีของคุณคือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ อ่ะ มาดูพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคนราศีมีนนะคะ ไพ่เดอะมูนนะ พลังงานของคนราศีพฤษภค่ะ The Hierophant นะ อ่า แล้วก็ เจดนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิกค่ะ มาดูนักษัตรกันนะคะว่าปีนักษัตรของคุณนะคะ จะเป็นปีอะไร ปีเถาะนะคะ หรือว่าปีกระต่ายนะ ปีวอกนะคะ หรือว่าปีลิงนะ ปีมะเส็งนะคะ หรือว่าปีงูเล็กค่ะ อ่า จากพลังงานของคุณนะคะ ก็ดูเหมือนว่า บีว่าคุณเจอแล้วนะ เพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ย เป็นไพ่ของ ของคนที่ได้พบกับคู่บุญคู่บารมีเราจริงๆค่ะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ คุณเองก็เป็นคนที่มีความเชื่อแล้วก็มีความศรัทธานะคะ ในเรื่องของพรหมลิขิตด้วย ไพ่ออกมาเป็นแบบนั้นนะคะ เราบางคนมีเซนส์ด้วยนะ อืม บางคนมีเซนส์นะคะ บางคนมีสัมผัสพิเศษ เราที่สำคัญนะคะ พลังงานของคุณเนี่ย ก็บ่งบอกถึงการได้เจอคู่ที่ไม่ใช่แค่คู่บุญคู่บารมี แต่ว่าบางคนมีความเป็นคู่ทางจิตวิญญาณของกันและกันด้วยนะคะ แต่คุณเองในบางครั้งเป็นคนค่อนข้างขี้กังวล เป็นคนค่อนข้างขี้ระแวง เพราะคุณเคยเจอความรักที่ไม่ดี คุณเคยเจอความรักที่หลอกลวง เพราะก่อนที่คุณจะมาเจอคนคนนี้อะนะคะ คุณเองก็ผ่านบททดสอบในเรื่องของความรักมาค่อนข้างเยอะ บางคนอกหักมา ห้าครั้งอะ อืม กว่าจะมาเจอคนคนนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในตอนนี้พลังงานของคุณคือเป็นพลังงานของคนที่เหมือนเกิดใหม่แล้ว ในเส้นทางความรัก เพราะว่าไพ่เดทใบนี้นะคะ จะเห็นว่าทุกอย่างนะคะ มันผ่านพ้นไปแล้วนะคะ มันได้มีการขยับได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้วนะ มาดูลักษณะนะคะของคู่บุญคู่บารมีของคุณนะคะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะ แต่จากไพ่ของคุณน่ะ บีมองว่าคุณเจอแล้ว The Star นะคะ เด็กถือเหรียญ อ่า เจอแล้วจริงๆด้วยนะคะ มีไพ่ Judgment ขึ้นมาตรงนี้ พลังงานของคนราศีกุม พลังงานของคนธาตุดินนะคะ เรามาดูปีนักษัตริย์ของเขานะ แต่บีมั่นใจว่าคุณเจอแล้ว เพราะว่ามันมีไพ่ Judgment ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ที่บ่งบอกถึงการเป็นคู่ที่มาจากอดีตชาติของกันและกัน ปีจอนะคะ หรือว่าปีหมาค่ะ ปีมะเมียนะคะ หรือว่าปีม้า ปีมะเสงนะคะ หรือว่างูเล็กนะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเราดูตามพลังงานที่ออกมา เขามีความเป็นเด็กมากกว่าคุณนะคะ อายุน้อยกว่า หรือว่าหน้าเด็กก็ได้เหมือนกันนะคะ อืม แต่ความสัมพันธ์ในณเวลานี้นะคะ น่าจะยังไม่ได้ชัดเจน น่าจะยังไม่ได้จริงจังนะคะ อืม เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาในณเวลานี้มีเรื่องไม่เข้าใจกันอยู่ แต่คนคนนี้สิ่งหนึ่งนะคะ ที่บีเห็นนั่นคือการที่เขาเองเป็นคนขยัน เป็นคนมีความเชื่อมั่นและความศรัทธาในตัวเองมากๆ เป็นคนที่มีความหวังความฝันหรือว่าสิ่งสิ่งต่างๆนะคะ ที่เขาอยากจะทำอะค่ะ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ อืม อันที่จริงแล้วนะคะ พลังงานของเขาเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ไม่ชอบคิดอะไรมากมายนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรเครียดๆ เขาชอบความสบายใจ เป็นคนไม่ชอบยึดติดกับความทุกข์นะคะ เขาเหมือนเป็นคนที่พร้อมจะปล่อยวางทุกอย่างได้เสมอนะคะ แม้ว่าเขาเองจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันนะคะ แต่ตัวของเขาเองก็ไม่ได้คิดที่จะ ทำให้คุณน่ะเสียใจหรือว่าผิดหวังกับเขานะคะ อืม แต่บีอะเห็นอย่างหนึ่งนะว่าความสัมพันธ์นี้น่ะยังไม่ได้มั่นคงยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าบางคู่บางคนน่ะมีความอยู่ไกลกันอยู่ในณเวลานี้นะคะ แต่คนคนนี้บีบอกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่พร้อมนะคะ ที่จะเป็นคู่บุญคู่บารมีให้กับคุณจริงๆ แล้วที่สำคัญมีไพ่ Judgment นะคะ ขึ้นมาถึงสองใบนะคะ มันบ่งบอกว่าคนคนนี้นะคะ เขาพร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุข คนคนนี้เขาพร้อมที่จะเป็นอนาคตกับคุณ เขาอาจจะเกิดวันจันทร์ด้วยก็ได้นะ มีพลังงานของคนวันจันทร์อะเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็คนเกิดวันเสาร์นะคะ จากพลังงานของเขานะ อืม เขาเป็นคนเชื่อในเรื่องของบุญและกรรมมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรที่ผิดศีล เขาจะไม่ทำอะไรที่จะทำให้กลายเป็นดาบสองคมนะคะ ที่จะย้อนกลับมาทำร้ายทำลายตัวของเขาเองนะคะ เขาเป็นคนอดทนมากๆเลยนะ กับทุกๆเรื่องในชีวิตของเขาอะค่ะ แต่ดูเหมือนว่าคนคนนี้กับคุณน่ะนะคะ น่าจะมีบุญกรรมอะค่ะ ที่มาจากอดีตชาติด้วยนะคะ มีการทำบางสิ่งบางอย่างมาร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราเนี่ย กว่าจะกลายเป็นคู่บุญคู่บารมีของกันและกันนะคะ ก็อาจจะเจอกับสภาวะของบททดสอบที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ นั่นคือสิ่งที่บางครั้งก็ควบคุมไม่ได้ ต่อให้คุณทั้งสองคนจะเข้าใจกัน แต่อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างทำให้ความเข้าใจนั้นคลาดเคลื่อนนะคะ แต่คนคนนี้เขาเข้ามาแล้วเขาพร้อมที่จะเป็นรักที่ดีให้กับคุณจริงๆนะคะ แล้วบีก็มั่นใจอะจากหน้าไพ่ว่าคุณเจอกับเขาไปแล้ว อืม มีความเป็นคนทางไกลอยู่จริงๆนะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะ เขาเป็นคนที่เรียกว่าชอบแสดงความห่วงใยนะคะ ด้วยการส่งข้อความอะ ถ้าหากว่าไม่ค่อยได้โทรหากันนะ คือโทรหากันน่ะก็อาจจะมีบ้าง เพราะว่ามันไพ่เป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสารทางไกลนะคะ แต่จะสะดวกเป็นข้อความซะมากกว่า เพราะว่าบางคนทำงานเวลาไม่ตรงกัน บีเห็นกลางคืนแล้วก็เห็นกลางวันน่ะขึ้นมานะคะ แล้วมันก็มีทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขาด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่มันไม่ค่อยตรงกันน่ะ การโทรหากันน่ะ มันอาจจะถูกจำกัดเอาไว้นะคะ แต่ไม่ได้ถูกจำกัดในเรื่องของการส่งข้อความนะ แล้วคนคนนี้นะคะ บางครั้งเขาเองอาจจะมีงานอดิเรกนะคะ หลายๆอย่าง บางคนชอบทำอาหารนะคะ บางคนชอบสะสมของเก่า บางคน เอิ่มมีความชอบในเรื่องของศิลปะนะคะ ความชอบในด้านของดนตรีนะคะ บางคนชอบอ่านหนังสือหรือว่าชอบธรรมชาติ เพราะว่าพลังงานของเขาเนี่ยดูเป็นคนที่เข้าถึงง่ายนะ จริงๆแล้วนะคะเขาเป็นคนเข้าถึงง่าย เขาเป็นคนที่มีความสุขได้กับทุกอย่างในชีวิตอะแล้วตัวของเขาเองเป็นคนที่เข้าใจในสัจธรรมของชีวิตมากๆด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งมากๆนะ แล้วที่สำคัญเลยนะบางคนนะคะเขาอาจจะเกิดที่หนึ่งนะคะเราไปโตอีกที่หนึ่งก็ได้เพราะว่ามันมีไพ่ The World ขึ้นมาบีก็มองว่าตัวของเขาเองนะคะเรียกว่าเวลาไปอยู่ไกลจากที่เกิดของตัวเองอะมักที่จะได้ดีด้วยนะคะอืมทุกอย่างในชีวิตของเขานะคะก็เรียกว่า รุ่งเรืองนะคะหลังจากที่ตัวของเขานั้น สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรค อย่างใดอย่างหนึ่งในชีวิตของเขานะคะในช่วงวัยเด็กของเขาอืมแต่วัยเด็กของเขาบีบอกได้เลยว่าก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็หนักบางคนคือไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ คือไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่น่ะมีความเป็นเอ่อคนที่เขาอยู่กับคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าแบบนี้มากกว่านะคะ อืม มีความเป็นคู่มาจากอดีตชาติของกันและกันจริงๆไพ่น่ะที่ขึ้นมาเป็นเป็นพลังงานลักษณะแบบนี้ค่ะออกมาหลายใบมากนะคะไม่ว่าจะเป็นจากไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ออราเคิลก็ตามต่างก็ออกมาบอกว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยมีความผูกพันกันมาแล้วก็พร้อมที่จะมาเป็นคู่บุญคู่บารมีกันในปัจจุบันนี้นะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าบางทีอะไกลกันนะคะแล้วก็เวลาไม่ค่อยมีให้กันเนี่ยอาจจะมีความระแวงอาจจะมีความระวังอาจจะมีการใช้คำพูดจาที่ไม่น่ารักใส่กันแต่ถ้าดูตามหน้าไพ่ตรงนี้แล้วมันไม่ได้มีอะไรแบบนั้นเลยนะคะ ไม่ได้มีการทำอะไรลับหลังกัน นะจะเห็นว่าไพ่ก็ออกมาชัดเจนอะเขาเป็นคนหน้าตาดีเขาเป็นคนที่เรียกว่ามีเสน่ห์มากๆแต่เขานะคะเลือกที่จะปล่อยวางทุกอย่างนะ เลือกที่จะวางทุกอย่างลงแล้วก็สนใจปัจจุบันนั่นคือคุณนะคะ คุณนะคะอยู่ตรงหน้าของเขานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของเขาเองก็จะสนใจนะคะในความสัมพันธ์นี้มากๆนะแล้วคนคนนี้คือเขาพร้อมที่จะเป็นอนาคตร่วมกันกับคุณจริงๆนะคะ อืมมีพลังงานของความเป็นคู่บุญคู่บารมีสูงมากๆเลยนะคะ นี่คือลักษณะของเขานะแต่บีบอกได้เลยว่าคนคนนี้คุณเจอแล้วนะคะ แล้วตอนนี้น่าจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันอยู่หรือคุยกันน้อยลงในช่วงนี้นะ อ่ามาดูพี่นางฟ้านะคะ ความรักที่โรแมนติกนะคะจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แน่นอน มีการขอพรให้ได้มาเจอกันนะไม่ว่าจะเป็นคุณขอหรือว่าเขาขอก็ตามนะคะ อืม คุณและเขานะคะยังต้องได้มีการเรียนรู้ศึกษาดูใจกัน ยังต้องได้มีการเปิดใจคุยกันทำความเข้าใจในสิ่งที่ในณเวลานี้เป็นประเด็นกันอยู่นะคะ บางครั้งนะคะก็ต้องใช้ความน่ารักความสนุกสนานนะคะ เสียงหัวเราะรอยยิ้มเพื่อทำให้ความสัมพันธ์นะคะ มันสามารถที่จะไปกันได้นาน เพราะบีอยากเห็นอย่างหนึ่งแหละว่าในตอนนี้มันดูเหมือนมันมีช่องว่างระหว่างคุณแล้วก็เขาเกิดขึ้นนะคะ จากการเข้าใจกันผิดในสถานการณ์เส้นทางความรักนะ เร็วๆนี้นะคะ จะเกิดสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะ อืม เพราะที่ผ่านมานะคะ คุณทั้งสองคนน่ะก็ดำเนินความสัมพันธ์กันมานะคะ ได้ดีมาโดยตลอด แต่ความสัมพันธ์ก็มีปัญหาเรื่องของการงานการเงินที่เป็นตัวกั้นจริงๆด้วยนะคะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามอะค่ะ การเป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณทั้งสองคนนะคะ จะดำเนินต่อไปนะคะ แล้วก็จะสามารถบริบูรณ์ได้ในที่สุด มาดูวันที่วันเกิดแล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะคะ ราศีตุลนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่เจ็ด ราศีธนู หรือคนที่เกิดวันที่เก้า ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่หก คนที่เกิดวันที่สิบสาม คนที่เกิดวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ